เม็ดมะม่วงหิมพานต์หรือที่รู้จักกันในชาวปากใต้ในชื่อกาหยู นับเป็นอีกหนึ่งสินค้าขึ้นชื่อของหาดใหญ่ โดยร้านนี้จะใช้กรรมวิธีคั่วเผาแบบโบราณทั้งยังคัดไซส์เป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์เม็ดใหญ่เกรด Triple A มีให้เลือกทั้งแบบใส่เกลือที่จะมีรสเค็มนิดๆเรียกน้ำย่อยกลมกล่อมกรุบกรอบและแบบไม่ใส่เหลือจะเป็นรสจืดเหมาะกับคนรักสุขภาพทั้งสองแบบล้วนเป็นแบบไม่กระเทาะเปลือกแต่ด้วยกรรมวิธีการเผาด้วยไฟแรงเปลือกจะปริออกพร้อมแกะทานค่ะ ถ้าพูดถึงหาดใหญ่ต้องนึกถึงตลาดกิมหยงที่อยู่ในอำเภอเมือง และสิ่งที่มาคู่กันก็คือขนมมาเลนั่นเองค่ะ เพราะมีราคาไม่แพงทำเป็นแพ็กเกจจิ้งเล็กๆเหมาะแก่การแจกเด็กๆมากๆ ซึ่งคุณภาพของขนมก็เหมาะสมกับราคา อีกทั้งยังมีจุดเด่นคือความหลากหลาย ซึ่งมีทั้งเวเฟอร์ขนมปังมาร์ชเมลโล่รวมถึงยังมีอีกหลายรสชาติ ไม่ว่าจะเป็นรสวานิลลาช็อกโกแลตคาราเมลและอีกมากมายที่สำคัญคือขนมมาเลสามารถเก็บได้นานถึง1 ปีเลยทีเดียวค่ะ ขนมบ้านโกไข่เรียกว่าเป็นร้านชื่อดังประจำอำเภอหาดใหญ่เลยค่ะ และหนึ่งในผลิตภัณฑ์ที่ได้รับความนิยมของร้านก็คือเปี๊ยะกุหลาบนั่นเอง ซึ่งทางร้านมีไส้ให้เลือกมากถึง 11 ไส้โดยทุกไส้จะมีไข่เค็มผสมอยู่ เว้นไส้ถั่วเค็มลูกตาลและฝอยทองที่จะไม่มีไข่เค็มอยู่ด้านใน ตัวเปี๊ยะกุหลาบด้านนอกจะเป็นแป้งขนมเปี๊ยะที่มีกลิ่นหอม รสชาติออกไปทางเค็มเล็กน้อย รสสัมผัสกรอบนิดหน่อยตัดกับไส้ด้านในที่มีความนุ่มนิ่ม โดยตัวไส้จะแบ่งเป็นไส้แบบเค็มและแบบหวาน คุณสามารถเลือกตามใจชอบได้เลยค่ะ หลายคนคงมีเกาลัดเป็นของโปรดยิ่งเป็นเกาลัดคั่วใหม่ๆยิ่งถูกใจเป็นพิเศษโดยเกาลัดจะมีเปลือกแข็งหุ้มเนื้อด้านในไว้ และความอร่อยก็อยู่ที่เนื้อด้านในนี่เอง ที่จะมีลักษณะนุ่มแบบเหนียวค่อนข้างไปทางกรอบนิดๆมีรสชาติเค็มหวานมันอยู่ในตัวเวลารับประทานจะได้กลิ่นหอมอ่อนๆคล้ายๆกลิ่นไม่ของเปลือกแต่เป็นกลิ่นที่ชวนให้น่าลิ้มลองมากยิ่งขึ้น รวมถึงยังมีกลิ่นกาแฟเพราะทางร้านนำเกาลัดไปคั่วคู่กับเมล็ดกาแฟอีกด้วย นอกจากนี้ทางร้านยังแพ็คสินค้าแบบสุญญากาศป้องกันความชื้น อร่อยประทับใจแน่นอนค่ะ อีกหนึ่งร้านของฝากที่ไม่พูดถึงไม่ได้ เพราะค่อนข้างได้รับความนิยมจากผู้บริโภคเหมาะแก่การเป็นของฝากอย่างมาก ได้แก่มะม่วงเบาแช่อิ่มจากร้านเจ๊หงนั่นเองค่ะ เพราะทางร้านได้มีการใช้มะม่วงเบาพันธุ์คัดเกรดคุณภาพดี จุดเด่นคือเก็บสดจากต้นทำให้รสชาติมีความกลมกล่อมมากยิ่งขึ้น เปรี้ยวหวานตามด้วยเค็มนิดหน่อยกำลังพอดี เนื้อสัมผัสมีความกรอบแบบที่ไม่เหนียวหรือแข็ง มาในแพ็กเกจจิ้งถุงซิปที่สะดวกต่อการรับประทาน สายของดองไม่ควรพลาดค่ะ ขนมทองเอกเสวยจากร้านบ้านขนมไทย200,000ถือเป็นสินค้าขึ้นชื่อของหาดใหญ่ทีเดียวค่ะ โดยตัวผลิตภัณฑ์จะมีขนาดเล็กพอดีคำ ลักษณะภายนอกคล้ายทรงดอกไม้สีเหลืองอมส้มแบบนวลๆใช้ไข่ไก่สดเป็นวัตถุดิบหลักทั้งยังคัดเฉพาะไข่แดงนำไปผสมกับกะทิคั้นสดตามด้วยแป้งและน้ำตาลทำให้มีกลิ่นหอมไข่นวลๆรสชาติหวานเค็มลงตัว อีกทั้งยังไม่หวานจนเกินไปรวมถึงยังมีรสสัมผัสนุ่มเนียนละมุนลิ้น เหมาะกับการทานเป็นของหวานยามบ่ายอย่างมากค่ะ เชื่อว่าอินทผลัมอบแห้งคงเป็นผลไม้อบแห้งที่ถูกใจใครหลายคน เพราะตัวผลิตภัณฑ์จะมีความหวานนำอมเปรี้ยวนิดหน่อยพอให้สดชื่น เมื่อรับประทานจะชวนให้รู้สึกเพลิดเพลินจนหยุดไม่ได้ ทั้งยังมีกลิ่นหอมอ่อนๆน่าอร่อยรวมถึงยังมีเคล็ดลับการรับประทานอีกด้วย ซึ่งก็คือถ้าใครชอบรสสัมผัสนุ่มหนึบก็ควรนำเข้าตู้เย็นก่อนรับประทานค่ะ หรือจะทานที่อุณหภูมิปกติก็อร่อยไม่แพ้กัน นอกจากนี้ตัวอินทผลัมอบแห้งยังมีอายุประมาณ 1-2 เดือน แต่ต้องเก็บรักษาในภาชนะปิดมิดชิด แต่ถ้าอยู่ในช่องแช่แข็งจะเก็บรักษาได้นานถึง 3 เดือนค่ะ สำหรับหอมเจียวสูตรไก่ทอดหาดใหญ่ แม้จะไม่ได้เป็นของฝากที่โด่งดังเท่าอันดับอื่นๆ แต่กลับเป็นสินค้าขายดีที่สามารถนำไปทานคู่กับอะไรก็อร่อย อย่างอาหารมื้อเช้าที่หลายคนคงเคยลิ้มลอง ไก่ทอดหาดใหญ่นั้นใครได้กินก็ติดอกติดใจกับรสชาติความอร่อยของไก่เนื้อนุ่มๆรสฉ่ำอร่อยที่มาคู่กับหอมเจียว โดยหอมเจียวยี่ห้อนี้จะมีจุดเด่นที่ทางร้านจะเจียวใหม่ๆก่อนบรรจุลงถุงซึ่งจะทำให้คงความกรอบหอมอร่อยไม่เหม็นหืนและไม่อมน้ำมันสามารถทานคู่กับไก่ทอดหมูทอดหรือจะโรยบนก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บก็ได้เช่นกันค่ะ รังนกเป็นอาหารเสริมชนิดหนึ่งที่ช่วยบำรุงร่างกาย มีส่วนช่วยในเรื่องของผิวพรรณและระบบไหลเวียนเลือด ซึ่งร้านรังนกบุรพาที่เป็นร้านชื่อดังประจำหาดใหญ่ก็ได้วางจำหน่ายรังนกคุณภาพดีที่เหมาะแก่การซื้อเป็นของฝาก หรือจะซื้อไว้รับประทานเองก็ได้ โดยรังนกสีทองธรรมชาติจะเป็นรังนกเกรดพรีเมียม มีกลิ่นหอมอ่อนๆชวนให้ชื่นใจเวลารับประทาน ตัวรังนกมีความเหนียวนุ่มกำลังดี ไม่แข็งกระด้างและความนุ่มก็ทำให้รู้สึกลื่นคอ กลืนง่ายไม่มีกลิ่นคาวรสชาติออกไปทางหวานนิดๆกำลังพอดีค่ะ น้ำพริกกุ้งเสียบจากแบรนด์แม่เอียดแห่งตลาดกิมหยง มีการใช้ลูกกุ้งคุณภาพดีนำมาผ่านกระบวนการผลิตอันพิถีพิถัน ทำให้ได้น้ำพริกกุ้งเสียบที่มีความกรุบกรอบ โดยจะมีรสชาติออกไปทางเค็มและเผ็ด ไม่เน้นรสชาติหวานสามารถทานคู่กับผักสดหรือข้าวสวยร้อนๆได้เลย ที่สำคัญคือมีราคาไม่แพงและยังอยู่ได้นานถึง 1 เดือน แต่ต้องเก็บรักษาในภาชนะที่มีฝาปิดมิดชิด ไม่เช่นนั้นเมื่อมีอากาศเข้าจะสูญเสียความกรอบและทำให้มีกลิ่นเหม็นหืนไม่น่ารับประทานค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด